ก็สวัสดีเช้าวันจันทร์นะวันนี้ก็จะพามา ไป ชมคลิปนะมีก็มีเวลานิดหน่อยนะของผมเดี๋ยวจะไปอาบน้ำทำงานอีก ก็ มุงสแลนนะครับของต้นทุเรียนนะครับก็ เป็นทางมะพร้าวนะครับ นิดหน่อยนะครับก็ ลงเป็นสแลมเพื่อกันความร้อนนะครับแต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วง หน้าฝนนะครับแต่ก็ไม่หน้าฝนสมบูรณ์นะครับอากาศก็ยังร้อนอยู่นะผมก็เลยต้องทำสแลนไว้ เนี่ย เกษตรพอเพียงครับง่ายๆนะครับก็เอามามุงไว้ก็ มีไม้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่น ต้นนี้ก็ลงไปสิบกว่าต้นนะครับสิบห้าต้น ก็ทำสแลนก็หมดแล้วนะครับ ก็ยังว่างๆอยู่ค่อยเอามาซ่อมเพิ่มนะครับเหลือ ผมกะว่า จะปลูกลงก่อนประมาณสามสิบต้นนะมูรอดรอดไม่รอดนะก็เอาชุดนี้ให้รอดก่อนนะ ชุดหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่อีกทีนะ ตอนนี้ก็ลงรอบๆบ้านนะครับก็ บางทีดูแลจะได้ทั่วทั่วถึงนะครับใกล้ๆบ้านก็ใกล้ๆน้ำไม่ต้องรดน้ำไกลนะครับ ก็มีอยู่ต้นครับไกลๆเนี่ย ไหนวะ เนี่ยตอนนี้เพิ่งทำไปเสร็จเมื่อตะกี้เอง ก็หนึ่งนาทีสามสิบเก้านะครับก็ไม่ใช่เป็นคลิปให้ความรู้อะไรนะครับก็ เป็นคลิปที่ว่า ให้เพื่อนๆเนี่ยดูก็ ว่าเพื่อนๆมี อุปกรณ์อะไรนะครับที่สามารถทำเป็นมุงสแลนได้นะครับแต่เป็นง่ายๆนะครับ วิธีง่ายๆใครๆก็รู้นะครับก็ผมแค่มา ถ่ายถ่ายทอดให้ดูนะครับว่าในส่วนของผมนะครับว่า เป็นแบบนี้นะครับ ก็ผมไม่ชอบอะไรที่ยุ่งยากนะครับผมเคยซื้อสแลนมาแล้วแต่ว่า มัน มันง่ายแต่ก็มันก็ เปลืองไปอีกขั้นนึงนะครับก็ <coughs> ใช้ แบบว่า ในสิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์นะครับก็ เนี่ยตรงนี้ก็ประมาณสี่ต้น สี่ต้นนะครับก็อยู่ฝั่งโน้นอีก เดี๋ยวว่างๆจะถ่ายคลิปมาให้ดูครับวันนี้ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็จะไปทำงานอีกก็ขอบคุณครับ